มีพี่คนหนึ่งขับรถไปจากสุพรรณบุรีไปถามหนูขับรถไปนะเป็นทหาร ตอนนี้ทุกข์มากเลยจะทำยังไงให้ปล่อยวางจากทุกข์ได้ ไปถามแค่เนี้ยขี่รถมามานั่งขึ้นกุฏิมามานั่งถามหนูนึกว่าอะไรดุบบุบบุบบุบมา พี่ทุกข์มากเลยผู้ชายด้วยนะเป็นทหาร จะทำยังไงจะปล่อยวางจากทุกข์ได้หนูก็เลยทุกข์ของพี่คืออะไรก็เล่าเล่าเล่ามาหนูก็เลยถามพิจารณาเอาแค่คิดก่อนยังไม่ต้องสมาธิสมาธิอะไรหรอก เอาแค่คิดด้วยตรรกะก่อนนะ ว่าพี่ยึดอะไรได้จริงๆในร่างกายพี่เนี่ยพี่ยึดอะไรได้จริงๆมันโกรธสั่งให้มันหายโกรธได้ไหม อ่ามันรักสั่งให้มันหายได้ไหม มันคิดถึงสั่งให้มันหยุดได้ไหม ขาปวดเนี่ยถ้าคิดว่าร่างกายมันขาปวดขาเนี่ย สั่งให้มันหยุดสิ สั่งมันสิหนูก็เลยบอก แล้วตัวไหนอ่ะที่พี่จะปล่อยวาง เพราะมันยึดไม่ได้ตั้งแต่แรก แม้แต่คนที่พี่รัก แม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มียศ รถบ้าน มันยึดอะไรได้ พี่บังคับอะไรได้ เพราะไม่เห็นความจริงเห็นไหมจิตมันก็จะสร้างทุกสิ่งขึ้นทุกอย่างขึ้นมา แล้วก็ยึดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ อ่าเพราะไม่เห็นตามจริง ก่อนที่จะถามว่าจะปล่อยวางยังไงให้ย้อนคืนมาคำถามตัวนี้ก่อนว่ายึดอะไรได้จริงๆ เราไปยึดผิดที่ เราเกาไม่ถูกที่คัน สิ่งเดียวที่เราบังคับได้คือใจเราสิ่งเดียวที่เราฝึกได้คือใจเรา เราไม่สามารถไปบังคับให้คนอื่นให้เขารักเราเราทำไม่ได้หรอก แต่เราจะอยู่ยังไงเราจะยอมรับกับอาการนั้นของเขาได้ยังไงเนี่ย เขาไม่รักเราก็เรื่องของเขาสิ ทำไมเราต้องไปโกรธไปไอ้เนี่ยเขาด้วย ทำไมเราต้องไปทุกข์กับคนที่ไม่รักเรา หนูก็เลยถามโง่ไหมเออใช่เรา <laughs> แต่ตอนนั้นทำไมคิดไม่ได้แกบอก <laughs> คนเรามันตลกไหมล่ะก็เลยบอก บังคับเขามันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะในเมื่อเขาไม่รักเรา แต่ก่อนเขาเคยรักเราเขาไม่ได้รักพี่หรอกหนูก็เลยบอก เขาแค่พอใจในบางส่วนเขาอาจจะพอใจในในทหารในความเป็นทหารเห็นไหมแต่ตอนนี้เขาเลิกพอใจแล้วแต่ไอ้เรานี่สิยอมรับไม่ได้อ่ะ อ่า คนคนหนึ่งจะรักเราเขาก็แค่รักบางส่วน ในความเป็นเรา คนคนหนึ่งจะเกลียดเราเขาก็แค่เกลียดบางส่วนในความเป็นเรา คนคนหนึ่งทีเนี้ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่จะเลือกมองมุมไหน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะเขาจะรักเราหรือเกลียดเรา แต่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งอาการนั้น ที่เขายื่นมาเนี่ยเนี่ยต้องรักษาใจถ้าไม่มีสติรักษาใจตัวเองไม่เบรกนะ เขายื่นไฟให้ก็รับก็ทุกเผากันเขายื่นอะไรให้ก็รับ เพราะไม่มีสติขาดสติตัวเดียว เราจะอยู่กับอาการรักหรือไม่รักแบบไม่ทุกข์ได้ไหม นี่แหละธรรมะ ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศหนีจากคนอื่นไม่ใช่นะ อยู่กับทุกข์เหมือนเดิมอยู่กับสิ่งสิ่งเดิมแต่ไม่ทุกข์เหมือนเดิม เพราะรักษาใจตัวเอง เราจะมีก็ได้พี่กุ้งจะไม่มีก็ได้ เพราะมันไม่มีตั้งแต่ต้น